กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาในแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะพี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนห้า ปีหกสิบสี่นะคะ แนว ทางลาวนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็บวกลบคูณหารได้นะคะ ก็จะมีเด่นสี่นะคะพี่น้องจ๋าเด่นสี่ เด่นสี่นะคะ ก็ตรงกับเลขที่แอดมินฝันด้วยนะคะ มีสี่สอง แล้วก็สี่หนึ่ง สี่ หก แล้วก็สี่ศูนย์นะคะ ส่วนเด่นสามนะคะ เด่นสาม ก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามแปดนะคะ ก็จะมีเด่นเด่นแปดนะคะ ก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้านะคะ ก็มีชุดกันนะคะ ชุดกัน แล้วก็กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล ชุดกันก็จะมี ห้าหนึ่งนะคะ กันเบิ้ลนะคะจะมีเก้าเก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ห้าห้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ แล้วก็ตัวที่ฝันนะคะจะมีสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์นะคะ แล้วก็สามศูนย์ สามสองนะคะ แล้วก็ แปดสามนะคะ เห็นชัดไหมคะพี่น้องจ๋า แอดมินจะยกตั้งกล้องให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนกันเบิ้ลก็จะมีเก้าเก้านะคะ ตัวที่ชอบ เห็นชัดไหมคะพี่น้อง แอดมินก็ได้นำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคลิปต่อๆไปนะคะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีค่ะ